สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ พบกับโบค่ะ แล้วก็ใกล้ถึงเทศกาลวาเลนไทน์อีกแล้วค่ะ ใครกำลังมองหาเมนูขนมที่ทำไม่ยาก แต่ว่าเมนูนี้อาจจะต้องใช้เตาอบนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีเตาอบแล้วก็อยากลองทำแบบใช้เวลาไม่นานเนี่ย วันนี้โบใช้วัตถุดิบที่สามารถหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มารวบรัดขั้นตอนรวบรัดเวลาทำให้การทำของเราเนี่ยใช้เวลาน้อยลงค่ะ และเมนูวันนี้ก็มีชื่อว่าสตรอเบอรี่พายค่ะ แต่จะพิเศษแล้วก็จะเป็นวาเลนไทน์ยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเมนูสตรอเบอรี่พายกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นแป้งพายชั้นค่ะ แบบสำเร็จรูปค่ะ แบบนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ในตู้แช่แข็งเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นสตรอเบอรี่สดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ แยมสตรอเบอรี่ และสุดท้ายเป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะค่ะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูสตรอเบอรี่พายกันเลยค่ะ เราก็ล้างมือให้สะอาดค่ะ เพราะเมนูนี้เราต้องใช้มือเยอะเลย แล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ เราก็จะเอาแป้งค่ะมาโรยบนพื้นที่เราจะใช้ทำโรยเลย ปึ๊บ แล้วก็ไว้ที่ตัว rolling pin ด้วยค่ะ คลุกที่ตัว rolling pin ด้วยแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาแป้งค่ะ แป้งพายสำเร็จรูป เอาออกมาจากห่อแบบนี้ เวลาซื้อมาเขาจะแช่แข็งมาค่ะ เราก็เอาออกมาตั้งทิ้งไว้ข้างนอก ให้อ่อนตัวแบบนี้เลย สักประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงค่ะ แล้วแต่อุณหภูมินะคะ ถ้าอากาศร้อนมาก แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ นี้ แล้วเราก็จะแปะมีดด้วย เดี๋ยวเราจะ เราจะหั่นแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ ปึ๊บ แบบนี้ กันแป้งติด เอ้ย กันแป้งติดมีด นี่ค่ะ เราจะทำทีละอันนึง เพราะว่าพื้นผิวของเราเนี่ยไม่ได้กว้างมากค่ะ เดี๋ยวเราจะรีดให้เป็นแผ่นใหญ่ๆเลย ก็เอาอันนี้กลับไปที่เดิม ปิดไว้ก่อนกันแป้งแห้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือรีดแป้งพายอันนี้ค่ะ มา เราก็รีดเลย รีดให้เป็นแป้งแผ่นบางๆค่ะ ตอนนี้มันจะหนาอยู่ใช่ไหม ตรงปลายไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเก็บเอาตอนหลัง พอเรารีดไปเขาก็จะหดกลับมาที่เดิมแล้วก็ต้องค่อยๆรีดค่ะ ปึ๊บ ออกแรงหน่อยหนึ่ง จากแผ่นหนาๆก็จะเริ่มบางแบบนี้แล้วค่ะ จะรีดอีกนิดนึงกลับด้านก็ได้ค่ะ ปึ๊บ ระวังมันติดโรลลิ่งพิน อ่าแบบนี้แล้วเดี๋ยวโบจะรีดให้เสมอเสมอกันนิดนึง ตรงปลายมันหนา โอเคค่ะ คราวนี้โบก็จะตัดค่ะ ตัดออกเป็นสาม เหมือนเดิม แผ่นนี้ก็ไว้ก่อน ก็ดูให้เท่าๆกันอย่างนี้ค่ะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะรีดให้หมดนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็รีดแป้งพายแล้วก็ตัดแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ โบก็จะเอาแยมสตรอเบอรี่ค่ะ มาทา ตรงกลาง แบบนี้ เกลี่ยๆค่ะ ให้เสมอๆกัน นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นชิ้นข้างล่างค่ะ อ่า แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ เอา พิมพ์ค่ะ รูปหัวใจหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ย ก็พับแล้วก็เอากรรไกรตัดให้เป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะ ก็เอาพิมพ์จุ่มลงไปในแป้งค่ะ แล้วก็ตัด ตัดแป้ง ปึ๊บ ให้เป็นรูปหัวใจอย่างนี้ เราก็ประกบลงไปเลยค่ะ ก็จะเห็นเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราต้องทาไข่ขาวก่อนค่ะ ลืมนิดนึงไม่เป็นไร ก็เอานิ้วจุ่มไข่ขาวค่ะ เอาเฉพาะไข่ขาว เพื่อให้แป้งพายแต่สองชั้นเนี่ยมันติดกัน ปึ๊บ ทาตรงขอบขอบค่ะ แบบนี้ แล้วก็ ติดกันอย่างนี้ เสร็จแล้วเราต้องใช้ส้อมค่ะ ทำขอบให้ติดกันอีกทีหนึ่ง ก็เอาส้อมจุ่มจุ่มแป้งค่ะ แล้วก็กดลงไปอย่างนี้ ก็จะได้เป็นลายสวยๆด้วย ปึ๊บ ถ้าเราไม่จุ่มแป้งนะคะ มันก็จะ ติดขึ้นมากับแป้ง ปึ๊บ อีกด้านหนึ่ง แบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็เราก็จะเอาสตรอเบอรี่ค่ะมาหั่น ดูลูก ใกล้ๆเคียงกันค่ะ หั่นเป็นรูปหัวใจค่ะ ปึ๊บ ตรงนี้ออกไปก่อน ล้างสตรอเบอรี่ให้สะอาดก่อนนะคะ ก็หั่น แบบนี้ ก็จะได้เป็นชิ้นใกล้ๆเคียงกันอย่างนี้ค่ะ เราก็ตัดให้เป็นรูปหัวใจ แบบนี้ เราก็วางลงไปตรงนี้เลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งชิ้นค่ะ เดี๋ยวโบจะทำให้ครบทุกชิ้นเลย แล้วเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบค่ะ ระหว่างที่เราทำเนี่ย เราก็เปิดเตาอบเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ใช้ไฟบนไฟล่างค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำให้เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบพร้อมกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้โบก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบค่ะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ใช้ไฟบนไฟล่างค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วแต่ขนาดพาย จะทำอันเล็กอันใหญ่เนี่ยก็ต้องคอยสังเกตดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนจะเสิร์ฟตอนที่พายสุกเรียบร้อยแล้วดีกว่าค่ะ แล้วก็อบเสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวเมนูสตรอเบอรี่พายของโบค่ะ ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ใช้ไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีสวยๆแบบนี้เลย ยี่สิบห้า นาทีค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบสีเข้มๆก็สามารถตีไข่ทั้งฟองค่ะ แล้วก็ทาด้านบนก่อนเอาเข้าเตาอบค่ะ ก็จะได้สีเหลืองๆสวยๆเลย และทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำเมนูนี้ไปให้คนที่เรารักแล้วเราก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ค่ะ ข้างในเว็บไซต์ก็จะมีทั้งวัตถุดิบ อัตราส่วนผสม แล้วก็ตัววิธีการทำทั้งหมดเลยค่ะ เข้าไปดูกี่รอบก็ได้ค่ะ และสำหรับวันนี้โบ แล้วก็เมนูสำหรับวันวาเลนไทน์แบบนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย